จะซอแบบไหนให้มันม่วนระเบิดจะซอเปิ้นเหิดเอาต้องซอเปิดเผยจะซอบัดดีคนฟังตึงบอกเกยจักเรื่องมาเลยเจ้าตึงจะต่อสนนะตัวป้อใจไอเอาเต็มทีฟังไอ้เขาจี้ก็ฟังคำก็จะยน
เฮ้ยโยนอะไรอย่างไรเนี่ยยังก่อน
โยนคำชอ
ยังก่อนชู
โยนคำชอ
แม่ยิงขึ้นอะไรอย่างก็ตะกี้ว่าอย่างก็ว่าไอจีฟังคำก็จะโยน
ฮะ เจ้าชอยังไงเอาว่าบนเวทีก่อนคำอ่านไอจีก็ฟังคำก็จะโยน
โยนอะไรอย่าง
คำชอ
อ๋อถ้ามันโยนใส่กันนี่มันหมม่วน
พ่อแม่นะกันเนาะแม่เนาะ
มันต้องเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
มันต้องเป็นเรื่องเป็นราว
เอ๊ะมันกินแต่เข้าตอนแล้วมันแดดฮ้อนแดดวอนซอเรื่องอย่างซอเรื่องจีมดส้มมาอีก
โอ้ขันเหมา
โอ้ของมันฮ้อนอย่างมันถึงไปจีมดส้มก็รู้
โอ้แดดฮ้อนแดดร้อนไอ้เหยว่าอยู่ห้องแต่เพิ่งเข้ามาอีกไปฟังซิโมโชมอีกเดียว
ซอเรื่องอย่างอ๋อ
อันนั่นบอกอันนั้นบอก
ไม่ยังไอ้ยัง
ปูนันตะ <laughs> ล่ะ
โอ้ซอคนนั้นตามันมีคนซอกะ
เอากะ
เออมันมีจังซอปะหรอ
เอาไปว่าเพิ่นมีจ้างซอของเพิ่นเนี่ยเนาะ
นี่คนมี
บอกว่าแต่อัน
อันมาแต่
ซออย่างอ่ะ
ไปหู
ซอนั่นบอก
อันยัง
อันที่ม่วนๆน่ะ
อันยัง
อันนั้นน่ะ
อันยังม่วน
อันน่ะ
สุมาคตัน
โอ้เพิ่นว่าแต่เจ้าแล้ว
จอห้ามชื่อพ่อหลวงผู้ยำหมู่บ้าน
โอ้ห้ามก็ห้ามไปละไอ้เหย
เจ้าสุวรรณบุคำ
โอ้ขันรับ
ไก่น้อยดาวี
โอ้รับไปเลย
โอ้อย่างหงฮีนี่บอก โจเรื่องอย่างม่วน
อันนั้นน่ะ
อันยัง
นั่นน่ะ
อันยัง
ขอสตางค์
ขอห้าอย่างมาเดียวนี้จ้ะคนบอกเฮ้อขอเตี้ย
เอ๊ะ
แหมบืดก่อน
อะไรอ๋อฮะ
ผู้นำก็เดินยังมาเฮ้อไปนักอวดเลอะเพราะว่าประเดี๋ยวนี้ฟังซอไปเรื่องเป็นราว
เด็กอะ เจ้า
ต้องยกเรื่องมาให้คนฟัง
ก็สันได้จะดีก็เอาพี่น้อยนานทหารอันว่าเลย
โอ้ยยังมาเป็นไรตำแหน่งเงาฮะ
โอ้ยกออกกะเคยเป็นอย่างก็ว่าหมดพี่น้อยพี่นานทหารสลา
อี โอ้ย
ประจานอัน
ผ่านมาหมดแล้วผ่านฟังเอ้ย
แต่นี้
น้อยก็ผ่าน
พันนั้น
ผ่าน
โอ้เจ้า
ผ่าน
เนน อันโยม
ผ่าน ผ่าน
สลา
ผ่านแล้ว
เปลี่ยนมาหมดแล้วนี่
วิศวกรก็ผ่าน
ฮะไปเถอะวิศวกร วิศวกรกับพานมาแล้ว
นายอำเภอก็ผ่าน
ฮะ
โสธแถม
นักธุรกิจ
ผ่าน
หัวหน้า
ผ่านมาหมด
ประธานบริษัท
ผ่าน
เป็นมะมดกับไอ้
ฮัตติวผ่านเข้าไปได้
ฮะอุ้ย จ่ายกะ จ่ายเจ้าก่ายเนี่ยมาสลิดอู้ไทยก็ผ่าน
ก็เตรียมผ่าน ก็ผมผ่านมาหมดแล้วผ่านมาทุกคนแล้วผ่านมาพ้นเปลวอันนายกรัฐมนตรี
ไอ้ไทยเกิม
อะไรที่ เท่าไทเกิลที่ไหนนี่นะในแชมป์ใครไม่เท่าเนี่ย
ฮะ
พูดภาษากลางใครไม่เท่าสักคนอ่ะ
ใครไม่เท่า
ผมเนี่ยเป็นครูสอนว่ายน้ำ
ไอ้อย่างนั้นโอ้ย
ถามว่าไปเลยอ่ะ
แล้วว่าครูสอนภาษาไทยมาเป็นครูสอนว่ายน้ำบอก
โอ้เป็นทหารอยู่ในกรม
พูดดีๆนะเนี่ยศรัทธาเขามาจากลำปางสุพรรณบุรีก็มีระยองฮิก็มีนะชลบุรีก็มาแปดริ้วก็มานะ
โรง แปดริ้วนี่ไงริ้วเอี่ย
อ๋อไปใจใหญ่อะไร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 
ริ้วริ้วริ้วเอี่ย
ไม่ใช่ แปดริ้วไม่ใช่ริ้ว
อ๋อริ้ว
แปดริ้ว
เป็นริ้วเป็นเอี่ย
เออทางใต้เนาะ
ถ้าบ้านเขาริ้วนี่อีนะ
ริ้วนะริ้วหูเนี่ย อะไร
มันริ้วกันแต่นาใจเย็นๆนะแม่มันอ๋อประเดี๋ยวนี้โรงทานเปิ้ลสุพรรณบุรี
ใจขึ้น เจ้า
ที่ไหนแหมชลบุรี
ชลบุรีระยองแปดริ้วลำปางดอก
ระยองแปดริ้วแปดริ้วนี่จังหวัดหยัง แปดริ้วอ่ะผมรู้จักอะ
จังหวัดหยัง
พวกกันที่น้ำบางปะกงน้ำคงคือขืนลงลงว่ะใจอนงก็คงละเลือนกันล่ำว่ะ
อ๋อ นครสวรรค์
ปอเท่ามึงหยัง ชาชิงชิว แปดริ้วอ่ะ หลวงพ่อโสธรป่ะ
ซิว
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
เออนะอู้จะจ้าห้ามอู้เวย
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราถูกแล้ว
เออ นั่นน่ะบางปะกงนะคงคือลงลงกว่านั่นนะเอ้าป้อปีทำกำ
บางปะโก
จังปีก็ยาวบางปะกงนะ กนมนมก็ยังนอบุญนอไม้ต้มกินก็ได้เอายับใส่น้ำโปสับเป่งอนอส้มต้มใส่ปาโทนอไม้กับน้ำโปมันเปลี่ยนจูแตะแตะกันชอบไม้เก๋ไม่ยังบาเจ้ต้มยำเพียงบัดทบบะละดินแตะแตะกันมันมาชอบไม้บาเจ้ต้มยำอ่ะเอาไปมาไม่ช่างมาต้มมัน
โอ้มาแม่นี่ลูกกา
เนี่ยเอาไปเลยเนี่ยที่ปัดเดี๋ยวเอาไปต้มไปเอาไปต้มกับน้ำพริกไข่ลำ
ต้มลูกก่อชูกีนะกะ
โอ้โหกินเดี๋ยวพ่อสูนะอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้กาแฟใช่เหรอ
กินไป อ๋อก็มันก็แพ้ใช่เขาลูก
อุ้ย
มึงยังกินหนอที่มันออกสดสดไม่ไล่ไม่หกให้ตีนจดตกพามไม่สร้างเก๋ๆมึงยังบะเจ้ต้มยำไม่ไล่ก่อนลำต้มกินเต็มบานก่อนอู้อย่างอีก็ให้เมืองหนีโวยโวยได้จะเกิดมัดมวยมัดมวยกลางหาน
ไง อ๋อลอลอลอสวัสดีสองเนี่ยฟังธนาคารนะกะ
ไอ้มันมาตัดตีนได้ใส่แช่ไว้ก็
อะลอลอลอ
อะไรละ
หัวเขานี่ไม่ใช่ฟังคุณเนี่ยไว้แล้วเลย
เธออันนี้มึงเฮ้ยมันไม่ใช่ได้ฝากเราฝากกันคอไปเด้อ
มันเอวกะ
อะไร ปัดเท่ากูขึ้นก็อียองบัดได้
อุ้ย วันลกเหลือเขาจะเฮ้ยเจ้าเจ้ไม่แก่แต่ฉันลกเจ้าแม่ให้เอาผัวแก่ใกล้ตาย
นั่น
ผัวแก่เมียหนุ่มอบอุ่นกะสบายสมบัติปัจจัยอันใดก็ไหลมาคอนนะเอาผัวแก่แล้วมันก็ห้องตึงดีสมบัติมันก็มีเป็นเศรษฐีมีพร้อมกันว่าผัวแก่ตายไปเหียก่อนสมบัติมันจะคอนนะของฮา
เอา นั่น
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยห่านี่มันชอบอย่างนี้ลุยมันชอบลุยทางลัดเลยนี่โอ้มันต้องได้ลง
เอาเลย เดี๋ยวมันจะเอาเมียหนูแม่อันมันตึงก็จะตกหัวมนคนสุขมาตกกับป่าป่ามันตึงกันฟังคำจะเลี้ยงจะเข้าเอางามรดกตกมาตึงตีจองตีบันหัวแก่ตายละอีฟังรอฮับมรดกหัวแก่ตายละอีฟังรอฮับมรดกอันหัวไม่สดสดหาก็โจรกำนะ
<laughs> เออมันหวังลุยทางลัด
เอาแน่เอาแน่
มันเอาว่าผัวแกกะวังแต่สินทรัพย์ว่ามันเป็นบาปนักวังก็เข้าสิ่งของหาได้เมียหนุ่มมาทำหาเงินทองมาเดินมาเดือดร้อนมีกะนอนกับเอวมึงหันผัวแกว่าหันเตฐานะมีกะโลภะระนับเนี้ยแต้วแต้วมึงหันเข้าของเงินคำมากำเกี้ยวผัวแกตายแล้วจะเจอไอ้แก้วมาลุน ไอ้แก้วมาลุนนะมันไม่อยากข้ามมึงนะเบย
มันเป็นภัยไงหมอ
ก็ไอ้ตัวที่ขวดจะจัวจะจดแต่เกี้ยกะ
เออ
ที่ว่าไอ้หนุ่มๆนั่นน่ะ
อ๋อ
ก็เดินมาปอกลอกเอาเชียงมดอะกะไปนี้ เหลือก็จุ่มพวก <laughs> เวียนกรรมมาเวียนวนอย่าเป็นแม่เลี้ยงพบกรรมมาโกงเกวียนมันจะได้เวียนบนผัวหนุ่มจะข้ามเอาเงินไปทำทุนไอ้แก้วมาลุนจะต้มตุ๋นหมดใส่ไอ้แก้วบอกที่เรามันตกถังเข้าสารอันนี้ก็ได้ช้ำเงินมันก็ได้ใจมึงมาเหลืออย่างเลวระวังนะมึงให้
แปลว่าจะโดน
ต้ม
ตุนโดนหลอกอีก
ต้มตุ๋น โดนหลอก ไอ้แก้วมาลุนนั่นนะสำคัญ
ไอ้แก้วมาลุนอย่ามาตุนมาหลอกมามีทางดอกเจ้าก็บอกป้องกันหลังกำลังเมนแล้วมันบาหินสมาคันนะกดใบข้าวสั่งตามไปเหี่ยห้องอย่าแปลงปราสาทงามเอาตันไปเหี่ยสักหลังแปลงเฮือนงามงามติดเอสักสองห้อง หัวแก่ตายละเงินทองมันมีพร้อมเป็นแต่มันตายย้อนของด
มาแต่ย้อนีของดีนะมึงเอาตึกพวกนะกะ
ไอ้ตุ้ยหนัง
แจ้งมากับนมข้าวตุ๋นแรงมากับนมข้าวตุ๋น ก็ได้ก็ชอบขำนมมันจ่ายกันนะกันไอ้
เฮ้ยไปมาไปเลย
อุ้ย
เจ้าจะลงทุนจะทำบุญล้างบาปหมดอะไรใจยะผัวจะไม่เป็นผีไอ้แก้วมาหลุนหน้าบุญตึงบ่มีดีบัดดีจะเป็นผีเฝ้าบ้านหาคนแป้ผัวไปกลัวมันยังฮะอีฟังคนแป้ผัวไปกลัวมันยังฮะเจ๊คนที่ผ่านมามันตายยอดแห่ทั้งนอน
โอ้โหกี่คนคนนั้นก็ชุบ
7 คน
ฟัง เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้วฟ้ามีผัวถึง7 คนก่อน
โหก็ยังได้มันมาจับหมอกไอ้แม่เฮ้ย
มันจะ
คนใดก็ได้อะตายละเฮาอย่ามดไอ้แม่
ไปเอาตัวอย่างอย่างเปิ้นเนอร์หูดเอาเงินเปิ้นแล้วก็ไล่เปิ้นออก
ใคร ใครอะยัง
เอ้ยอีโนนี่หวัดดีรู้นะ
อะไรไม่ใช่นะ
เอามันตายละ
มันตายละ
อ๋อให้บัลลังก์มาเศร้าเอกอะง่อมกะ
ก็ไปจ้างว่าไอ้แม่เฮ้ย
คนแรกอายุเท่าใด
คนแรกอะ
ขอเล่าประวัติถึงกันมา
คนแรกนี่ชื่อไอ้คำ
ไอ้คำ
เจ้า
ไอ้คำเนี่ยอายุเท่าใด
อายุได้75
โอ้ยมึง
ยังหนุ่มอยู่
นุ่มอยู่
คนที่สอง
เจ้าไอ้เหรอ
ชื่อไอ้ตา
ไอ้ตา
เจ้า
เป็นเกบ้านนะกันไม่ก่อแม่ก่อแม่ก่อเกือบได้เป็นผู้ช่วยนะกัน
เกือบได้เป็นเกือบได้เป็น เจ้า ผู้ช่วย
อ๋ออายุเท่าใด
65
เอายังมีเงินเดือนทั้งนั้นเลยเนี่ย
ยังมีเงินเดือนเจ้า
อ๋อคน
คนที่สามนี่จื่ออันไอ้รอง
เออ ไอ้ ลอง
เจ้า
อ๋อไอ้ลองที่เป็นอบตเก่านะกะ
มาแม่เนาะแม่เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เกษียณอายุแล้วเหรอ
ถ้าใดลำเดือด
ถ้านับตอนห้านี่
มันไต่อายุเท่าไหร่
มันแต่อายุ60
โอ้60จับพอดีเนาะ
เจ้าพอดี
อ๋อมึง
ไอ้ในตอนนี้กี่เดือนมันอยู่เดือน
อ๋อมึงครับมึงนี่ได้มรดกมันหมดเลยเนาะ
โอ้มรดกมันหมดแล้ว
แล้วก็ขอถามคนล่าสุดเนี่ยอ่ะ
คนล่าสุดนี่
เสียใจขนาด
ล่าสุดแม่เว้ย
โอ้ยฮะนี่ไอ้ดูมันเลย
หัก
อ๋ออากะ
หักกับเปิด
อ๋อฮะคุณเปิ้ลเอาไปเสียใจไปเสียใจมันโอ้โอ้ สงสาร โอ้ยตายแล้วมึงมาตายวันนี้
ไม่ว่ามันตายนะคะ
อายุเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้ายังหนุ่มอยู่เนาะให้ยังบอก40ปลายเลยนะ ยังกำยำล่ำสันด้วยเนาะ โอ้ยโอ้เสียใจเสียใจ
อายุคนล่าสุดนี่แม่
โอ้มันหนุ่มอยู่ให้รอด้วยแท้เท่าไหร่
80
ฟัง มันดีไปหยุดนอนวัดพุรุณน่ะ
โหก็ยังได้มาก็ได้อะมาสอบพี่เปิ้งใจน้องเนี่ย
เป็นเจ้าที่ไหนเนี่ย เจ้าบ้านเฮานี่แบบใช่กะ
มันบอกเปิดเผยเฮ้ย
พอพูดเผยกะ
เจ้า
อ๋ออายุ80
80
แล้วมันไปตายอย่างไรนะขอถามกันมั้ง้
โอ ยแม่เฮ้ยมันบอกว่าน้องอยากแต่งงานแบบไหนเอาแบบไทยหรือแบบคริสต์อีหรอกโอ้มันเป็นคนมีชะตังอีแม่
ดู อันกะ
แล้วเขาก็อันน้อง เกิดไงมาน้องยังบอกเคยเข้าโบสถ์คิดเลยไอ้เหยน้องขอแบบที่เปิ่นอันนี้ก็ไอ้อันที่ไปชูมหลอดแล้วก็มีอันละอ่อนจุ่งน้ำแล้วผุยดอกผุยดอกแล้วเข้าไปหาปัดหลวงอีเหรอ
ซุ้มแปลงซุ้มประตูป่าเลย
เป็นซุ้มไม่ใช่ประตูป่าได้ชมดอกไม้
อ๋อก็ได้ว่าซุ้มประตูป่าเดินยี่เปงงี้ไม่ใช่กะ
โอ้โหมันต้อยใจแม่เขาก็อยากกินยำป้าไปกิน
อ๋อ 80
มันไม่ใช่ ปลาไปต้องอานะเฟียมันไป
80
80 เจ้า
โอ้
ปะโถพอจูงมือกับเข้าอันที่ประตูวิวาอีแม่เว้ย
โห ได้กำลังจะแก้เตียว
ไปใจป่ะประตูวิวาเข้าไปหาในนี่กะ
ปากันเข้าไปไหนอ่ะ
ปะโถ บะกองส่งตัวเข้าห้องหออีแม่เฮ้ยว่าเปิ้นแปลงเตียงดอกกุหลาบ
เออ
ดอกสีเขียวโอ้ดอกสีเขียวดอกสีแดงดอกสีขาวเนี่ยสีขาวอย่างเงี้ย
อ๋อดอกสีเขียว
เปิ้นเอามาแปะไปครอบหัวใจอีโอ้ยแม่เอ้ย
อันเล่ มันยังใหญ่เห็นนะ
ป่ากัดอก
เนี่ยมันโอ้จะไปนี่เสียใจมัน
เดี๋ยวก่อน
เอาใจเล่าไปเล่าไปเล่าเสียใจจ้ะ
อีแม่เอ้ย บะกองนะเอาไปหาดอกกุหลาบโอ้ยเต่าใจตึ๊กตึ๊กโอ้
เอา อย่างเล็กก้นปักตีมึง
ไม่ใช่ไง
เนี่ย
มันตื้นตันใจแม่
เอาปดแปลงมาให้ดี
เปิดแปลกมาเออปะโถบะกองนั่งหยอบกันบนอันเตียงนี่แม่เฮ้ยพอเปิ่นก้อยถอดไอ้อย่างก็โบยมันตีหัว
ออกซิเจน
ถอดโบ
พูดนั่นออกซิเจน
ฟังอ่ะก่อนฟังอ่ะก่อนเอามันถอดโบออก อีเลยเอามือมันลูบหัวเนาะ
อ๋อ ก็ได้ผลยาตัวนี้
เอามือมันลูบหัวเอามือมันลูบให้
แล้วโอ้ย
เอามือมันลูบ ลูบหน้า เอามือมันลูบหน้า กำลังมากอดเนาะ
อ๋อ อ๋อกดเนาะ
กำลังมาหอมแก้ม
อ๋อ
กำลังจะจูบ
จูบไหน
กำลังจะลูบ
ลูกไหน
กำลังจะดม
ดมไหน ก็
ลูบหัว
ปูห้าอันนี้มันจะมาดมเลยใช่ไหมก็มา
ดม ดม หัวหัวหัว
เปิงมันช็อกตายอะเว้ย
หัว อ๋อ
นั่นยังไง
ไปมีแม่เฮ้ย
เอดา
ปะทะทะโถกำลังดมหัวเขาได้กำเดียวอ่ะเขานั่นไปมีอ่ะจับดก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 อย่าโอ้ย
เอดา บัลลังก์จะเมาน้ำหอมเลยก้าวันนั้น
เมาหัวหน้าอย่างเนี่ยก้าเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ย
มันเป็นยังไง
อ๋อเอาไว้อากาศไปขายให้คนเท่าไอ้แม่
มันกินกี่เม็ด
เนี่ย
มากินมาให้มันกินกี่เม็ดครับ
เอเย่นมันเนี่ย
เพิ่นให้กินกำเม็ดเพิ่งอะก้า
เจ็ดเต็มเนี่ยเอากินกี่เม็ดก็ไอ้แตม
เพิ่น แพงนะมี8 เม็ดอ่ะ แพงนะมี10 เม็ดอ่ะ ปูห้านั้นหย่องไอ้5 เม็ด
เออมันมาจักมันหูไปกะอันนี้ก็ได้ขายเขาปนแล้วก็บอกวิธีกินน่ะ
อ๋อ ผมว่าก็กินเข้าไปกัน
ปะโถ มันก็น่าจะโกมีกำลังเนาะ
เป็น อ๋อตามได้จดทะเบียนอยู่เนาะได้สมบัติอยู่เนาะ
เขาจดกับคำเตียนนายก็บัตรหลวงบัตรเหลืองเราบอกเขาจดก่อนนะลูก
ยังแฟนเนาะอันแบบ
ปะโถ เขาจดก่อนมันจะได้จดเขาอีก
อียังแฟน
เตะหูดังเลยอะ
เป็นว่ามันหวังสมบัติอีเนาะ
มาแจ้งว่าหวังสมบัติไอ้เหย
กำเวรบ้านมาว่าอี
กับแม่ป้าน้ำมังอ้อนเขาก็ตังได้ดูแลเปิดไอ้กะ
ดูแลเอาหน่อยเนี่ยเขาก็เท่าอย่างแบบนี้นะ ว่าหาคือใจคือถอกคือถอกมาเอามันละเอียด
โอ้
วะ
ว่าเล่นมาได้
ก็อันเดียวกันนะกะสั
เก่า
ไอ้เกินเอาไปเนาะอ้าวป๊อปปี้อู้ยงกันนะ เป็นว่าน้องฟังคำมาตัวมีวิธีในวันนี้ได้สามีอายุหลายมันได้สิ่งทรัพย์มามากมายตัวอีนายจะไปประมาทอันเรื่องอย่างอีแล้วแต่เวรแต่กรรมบุญไทยธรรมมาน้อยมามากห้องก็นอนหงายกลายหันจัดลาเปิ้นว่าเสียงวิบากกรรมมาเว้น
ทำบุญไปกันมาหน่อยเดียว
ตั้งใจเสาะบุญเสาะผัวแถมใหม่ตัวอีนายอย่าป้นตุกปนเข็นตั้งใจไปซอแล้วค่อยพอหาเอ็นจะปีกำเวนบ่าวหนุ่มบ่าวน้อยต้องนี่ฮือเอาหนุ่มหนุ่มจีจีอย่างจ้างซึกจ้างปีกะอย่างอ่านปีน้อย
โอ้
เลือกเอาหมู่เดียวกันเนี่ยไปด้วยกัน ช่วยกันหอม
อย่าเอาหัวเลือกข้าถกสเต็กผัวไทยมันชอบเม็กผัวเจ๊กชอบก้าขายพองอคอสั้นฟันขาวหน้าลายอันนี้บ่ไหวเขามาไว้ใจยากก่อนละใครใดไงเงาขาวสูงร่างกายสมบูรณ์เน็ตมาได้ปากไทยเล็กเจ๊กดำเขาว่ามันคบยากมันตึงออกมาจากตามรา
โอ้อันน่ะมา
เจ้า
มีตำหาเลือกผัวด้วยแหละ
นี่จ้ะ ใหญ่เงาขาวสูงไหลง้อมหลังกงก้นแป๊บเอวองหัวไม่ตินนาถ้าได้อย่างอีบ่ได้เสียเวลาได้มาเป็นกู้ขาตึงแน่นนาเสียงพันก็ได้อย่างต่ำไปบ่ปอเอวโออันโตหัวแม่มือจะเขี่ยของหนูเท่ากันถ้าตึงมาเอาแถมช้ำ
ไปดูถูกเนอะ
<laughs> จริง ตึงมาเอาเป็นเจื
ไปมาดูถูกไอ้อันยังเตี้ยก็นายบัดเจื้อมาแกเสื้อลองบ่ไอ้ลูกพ่อใจเจื้อจันไทยสะดอปะไหนถึงบ่ลอกับว่าเท่าว่าหนุ่มกำเดียวจะเจอตุยกันสักคำวันไอ้คำมาอันละมันตึงจังสุนบาดว่าเนี่ยมาปะยังเกเกนุ่มนุ่มบาดว่าหาได้บุญอย่าหักไม่ตุยบาดตั้ง
อ โอ้ยแค่พูดนะใครก็พูดได้ จะเชื่อมันยังไงจะเชื่อมัน
จะไปว่ามันยังไอ้เก๋ไอ้เขาถึงมันจะเท่าเท่าส่งหัวห่าง จะบอกคือน้องฟังคำมาแม่มันจำเอาก็ได้เท่ายังไอ้เท่าหัวเท่าหางละคะแนนครึ่งกลางเฮืออีลานจ้างใจ
โอ้ได้เลยกับอีลูก
จริง และน้อง
ถ้าน้องจะเอาหัวว่ากำปั้นนั่งทีจะ ต้องเลือกดีๆมีคำตีมั่นฝันเอาหัวขี้เหล้าข้าเจ้าก็ลำให้อย่าเอาหัวเล่นพันนั้นอย่าปาซิบหายไว้วอดเอาหัวขี้ลักแล้วมันจะปาซิบหายเอาหัวก้าใครได้กับให้ขี้ดอกน้องฟังเขามากึดถอกกึดถอกพระเจ้าจะเอาคนใด
เลือกนักเลือกตามเลขจะได้แจกคนพูดอย่าไปเลือกมันนอก้
โอ ต้องเลือกดีๆจ้ะ
เท่าก็เท่ามาถึงวันหนึ่งวันนะสูนะ
ให้เท่า ไอ้
ดึงเท่ามาครับ
เอาหัวทหารน้องที่ขั้นนับโคดเอาหัวตำรวจมาเจ้าชู้ลายใจ โอ้ละนอละนอได้ผัวจังซอจะขี่คอคืนหุง ได้ผัวหนุ่มมันจังเปลืองเราได้ผัวเท่าก็เด้งดึงเด้งดึง
อะไรวะ
ก็ได้ผัวจังซึ้งจังปีก็ได้ผัวจังซึ้งจังปีจากว่าสางานบะมีนั่ง
ได้ผัวจังเซิงจังปี มาหูกับมึงด้วยอีก มึงไปว่าเขายิ่งอย่างเนี่ย คนอย่างบรรลุบรรเหลี่ยมเนี่ย
เราแม่น่ะมีปอยอ่ะ อันอย่างไง
บรรลุ
อะไรสิ
บรรลุบรรเหลี่ยม
มาเข้าท่าก็เห็นน่ะ
บัตรเข้าท่า
มาเข้าหน้าอันอย่า
กาห้ากันดึงมาเพิ่มใจลูกอู้กำบดเนี่ย
ง
โอ
โอ้
้มาเอาผัวจังซึงจังปีว่ากลางภาษามามีซึงมาเฮ้ย ว่าไปเลยอ่ะ
ไอ้ น้องว่าอันกับอีแม่ อะไรน้องว่ากะ
เออเครื่องดนตรีนี่มันของมีครูบาอาจารย์นะเนาะอ่ะเนาะ
โอ้
แม่นพ่อครูตั้งมวลนะเนี่ย
เฮ้ย
คนมีครูบาอาจารย์รุ่นหน้า
เอาของสูงประเทศของต่ำบะ
แม่น
เอา
ก่อนจะเล่นนี่ไวก็ลูก
พุทโธ
เอา
เดินจีปีใหม่เพราะน้ำส้มปล่อยไปพระท่านผู้ชม
แต่ก็
แต่กะ
ว่า
โอ้
อย่างไรบัดเตือกก็งอบของว่าพัน
เอา ก็ โอ้น้องว่าอันแต่กะแม่
เออ
โอ้มันปัก
ไปว่าทำซ้ำเด้อ
มันปัก